สวัสดีครับผมนัทคุณนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน SV3 กันนะครับซึ่งด่านตัวนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ทางออกศัตรูเนี่ยจะมี2ด้านตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆตรงนี้จะมีมอนบินได้ออกมาด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็หน้าตาเหมือนช่องปล่อยโดรนนั่นเองนะครับ ซึ่งมอนที่เดินออกมาจากทางซ้ายทางขวาเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมาเดินวนตรงกลางนี้ก่อนสักพักนึงนะเนี่ยไอ้ตรง ทางเดินข้างบนเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เราสามารถยิงฟรีได้สักพักนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมอนมันจะมาเดินแบบว่าเดินไขว้กันตรงกลางนี้นะเพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้วเราใช้ตัวยืนค้ำตัวเดียวก็ได้นะครับถ้าเกิดแบบว่าตัว damage เราพออะไรเงี้ย ก็ตัว damage แบบว่ายิงกระหน่ำมอนให้ตายให้หมดเลยแล้วก็แบบมีตัวค้ำตัวเดียวก็พอเพราะว่ายังไง ถึงมอนมันจะเดินมา2ด้านแต่ว่ามันจะมาเดินตัดกันตรงเลนตรงประมาณนี้พอดีนะเพราะฉะนั้น ใช้ตัวเดียวยืนค้ำก็ได้นะครับ แล้วก็ศัตรูในด่านนี้เนี่ย ก็จะมีตัวมาเพิ่มใหม่ตัวหนึ่งนะครับจะเป็นเจ้าตัวนี้นะ Floating Sea Drifter นะครับก็คือเป็นตัวบินได้ซึ่งตัวนี้ก็จะนับว่าเป็นโดรนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น sniper สายตีโดรนทั้งหลายแหล่เนี่ยที่จะเล็งโดรนก่อนเนี่ยก็จะเล็งเจ้าตัวนี้ก่อนเช่นกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ มาพร้อมเอฟเฟกต์ในการติดสถานะผิดปกติได้นะ ตัวไอ้ Nervous Impairment เนี่ยนะครับก็คือสามารถติด debuff เราได้นั่นเอง แล้วก็เจ้าตัวนี้ตัวกิกกี้นะ แล้วก็ตัวดอกไม้ที่สามารถติดสถานะ debuff ให้เราได้นะครับเพราะฉะนั้นมี2ตัวนี้นะติด debuff ได้นะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะมอนมัน ไม่ได้เก่งนะครับคือ stat มันค่อนข้างน้อยเนี่ย stat มันค่อนข้างน้อย ตีเบา defense ต่ำ resist ต่ำเลือดน้อยอะไรเงี้ยแต่มันจะมีสร้างปัญหาให้เราได้ด้วยการที่มันติดสถานะ debuff ได้เนี่ยแหละนะแต่ว่าอย่างที่บอกไปถ้าเราฆ่าไวก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ ทีนี้ ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะก็คือ sniper 2ตัวนะครับเพราะว่าตัวบินได้เนี่ยมันออกมา2ด้านนั่นเองนะ แล้วก็ผมเอาตัวยิงค้ำเลนตัวหนึ่งแล้วก็เอามา heal ด้วยนะครับก็เป็น Gummy นั่นเองนะ เพราะว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้น่ากลัวมากแต่การติดสถานะ debuff เนี่ยอย่างที่ เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้าก็บอกอีกแล้วกันว่าถ้าเกิดหลอดข้างใต้ตัวละครเราที่มันขึ้นมาเนี่ยมันหมดเมื่อไหร่นะครับ ก็จะโดน damage ไปเลยนะ 1,000 นะครับเป็น True Damage เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราฆ่าช้าก็อาจจะโดน damage ตายได้อะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบเอามายืนค้ำด้วยยืน heal ด้วยส่วน Melantha เนี่ยอันนี้ก็หลักๆคือเอามาล่อเป้าครับใครก็ได้นะเอาจริงแล้ว ผมเอามาแบบล่อเป้าด้วยเอามาตีด้วยแค่นั้นเองจะได้แบบไวๆนะครับก็ประมาณนี้นะ ก็ ดูเลยแล้วกันครับ เอา damage ไปอัด เดี๋ยวก็ผ่านแล้วนะครับด่านนี้ไม่ได้ยาก
皆さん、世界を平和にするために
ผมลง Kroos แล้วหันขึ้นนะครับ
頑張りましょう。
เห็นไหมเส้นแดงมันจะมาตัดไขว้ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราใช้ตัวยืนค้ำตัวเดียวจริงๆก็ได้นะครับ ยังไงมอนมันก็มาเดินติดอยู่ที่ตัวเดียวได้นะ
私は一歩も引きません。
ผมวาง Gummy ไว้นี่นะครับ เอาไว้เป็นตัวยืนขวางมอนนั่นเอง ส่วน Melantha เนี่ยผมวางยังไงดี ผมวางหันซ้ายแล้วกันเผื่อช่วยตีมอนตรงหน้า Gummy ได้ อันนี้จริงๆก็มีหน้าที่แค่ล่อเป้าครับใช้ตัวอื่นก็ได้นะแค่แบบว่า ล่อเป้าตัวบินให้มันมายิงให้แค่นั้นเองจะได้แบบว่าเป็นตัวที่โดน stun ไปนะ พวก snipe กับตัวแท้งเราจะได้ไม่ตายนะ แล้วก็เอาจริง ถ้าเกิดมันมีตัว heal ก็ไม่น่าตายแหละมันแค่ว่ามันจะ โดน stun ไป10วินะครับมันนานแล้วศัตรูอาจจะหลุดได้นะเนี่ยสังเกต ใต้หลอดเลือดเนี่ยมันจะขึ้นวงกลมมาใช่ไหมครับเนี่ย คือยิ่งโดนถ้าโดนไอตัวดอกไม้ตัวนี้กับตัวบินตีไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดมันหมดเมื่อไหร่ก็คือติด stun นะครับ แล้วก็โดน damage นั่นเองนะ
おいしいもの食べよう。
เอซิก้ากับ Gummy มันก็มีขึ้นมานะครับแต่ว่ามันยังไม่เยอะนะ ครับเรื่อยๆแต่ว่าของตัว Melantha จะหมดแล้ว ใกล้โดน stun แล้ว เนี่ยเหลือแค่นิดหนึ่ง เนี่ยเรียบร้อยครับมันจะ stun นะ stun ไป10วิแล้วก็โดน damage ไป 1,000 นะครับ damage ที่โดนนี่เป็น damage true damage ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ กันไม่ได้นะครับ หมายถึงว่าใช้ defense กับ resist ในการลด damage ไม่ได้นะ ที่ผมกด skill แค่มันจะได้ไวขึ้นแค่นั้นเองนะไม่ได้จำเป็นนะครับ เนี่ยเรียบร้อยผ่านแล้วเนาะก็ประมาณนี้อย่างที่เห็นว่าศัตรูมันมาเดินติด Gummy หมดเลยนะครับสุดท้ายแล้ว ก็เลยแบบว่าอย่างที่บอกไม่มีปัญหาอะไรแค่ damage แบบ snipe เราไวก็โอเคแล้วนะแบบใครมีตัวดีกว่านี้ก็สบายๆนะครับด่านนี้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย